ถึงแล้วนะคะห้องเราไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็จะบอกว่าห้องเราอ่ะแน่นอน1,000,000%ไม่มีใครเดินผ่าน โอเค เราก็ถึงห้อง Ivy Thonglor ของเราแล้วนะคะ ห้องนี้เนี่ยมีขนาด 86 ตารางเมตรเลยนะ แล้วก็มีระเบียงที่น่ารักมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับ Bill Channel Bill อีกแล้วนะคะ จากช่อง Gant Property นั่นเอง เย้ โอเค วันนี้เราอยู่กันที่ใจกลางย่านทองหล่อเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือ Ivy Condo นั่นเอง เป็น Ivy Thonglor ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างแหล่งแบบย่านการค้าเลยเนอะแล้วก็มีห้างเนี่ยเยอะมากๆเลย นอกจากนี้นะคะก็ยังใกล้กับ BTS ทองหล่อ 2 กิโลเมตร แล้วก็เดินไปมาเช่ทองหล่อตรงนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งมาเช่ทองหล่อรู้อะไรไหมพี่การมันเพิ่งเปิดนะ แล้วมันเป็น community mall ที่สวยมากๆอ่ะ เป็นความแบบร่มรื่นน่าถ่ายรูป เป็น feel คาเฟ่อะไรแบบนั้นเลย แล้วก็มีร้านเค้กที่อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ก็ไปลองตามกันได้นะ และนอกจากนี้นะคะ ยังใกล้ๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องโรงพยาบาลก็มีเนอะเรื่องความปลอดภัยก็มีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคามิเลียนเนอะหรือว่าจะเป็นสน.ทองหล่อ ก็ใกล้ๆ <laughs> เฮ้ยดีเห็นไหมห้องนี้มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 86 ตารางเมตรนะคะทุกคน ก็ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูตัวอย่างห้องกันเลยค่ะ โอเค และนี่ก็คือเป็นโซน living room นะคะของห้อง Ivy ของเรานั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าห้องนี้เขาแต่งมาเป็นสไตล์ที่มันมินิมอลเล็กๆ คือความคลาสสิกของเขามันดูไม่ได้เก่านะแต่มันดูทันสมัยตลอดเวลา built-in หมดทั้งห้องแล้วนะคะย้ำว่าหมดทั้งห้องจริงๆ อย่างโซนห้องรับแขกตรงเนี้ยก็คือมีการ built-in ตู้ตรงนี้ให้เนอะหมดเลย ที่มันชิดกับประตูข้างหน้าเลยนะ ก็คือเป็น โต๊ะทานข้าวแล้วก็มีครัวที่ปิดประตูเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเพื่อเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะไม่ออก และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบว่าโซนทำอาหารเนอะซึ่งมีขนาดที่กว้างมากเลยนะ ตรงนี้เป็นจุดโซนที่แบบเวลาเราทำครัว เวลาที่เราแบบทำความสะอาด หรืออยากเก็บของหรือว่าอยากซักผ้าอะไรตรงเนี้ย ตรงนี้ตอบโจทย์หมดเลย แล้วทางด้านขวามือของตรงนี้นะคะ ก็จะมีตรงเป็นเตาอบไมโครเวฟเรียบร้อย ซึ่งเขา built-in มาเลยนะ แล้วก็ built-in ที่ match กับตัวห้องมากๆเลย เป็นเฟอร์ตัวเดียวกันรู้เลย มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยเขา built-in ไว้ให้อีกเห็นไหมว่าข้างบนก็เก็บของได้ แล้วตรงนี้เป็นล็อกที่ใส่ตู้เย็นได้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตรงโซนระเบียงกันนะคะ ระเบียงเขากว้างมากๆเลยนะ ประมาณแบบ 5 ตารางเมตรเลยนะคะ ทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่บิวชอบมากๆ ทุกคนเห็นไหมว่าในห้องมีแอร์ แต่เราไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์ เพราะคอมเพรสเซอร์แอร์เขาถูกจัดวางแยกไว้แล้วนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่คอนโดส่วนใหญ่เขาทำกันอ่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สิ้นเปลือง แต่การแบบเห็นอะไรแบบนี้มันคือความใส่ใจของคอนโดเล็กๆน้อยๆเนอะ แล้วเราก็จะได้มีแบบพื้นที่ใช้สอยของระเบียงได้เต็มที่ และนี่ก็คือห้องนอนที่1นะคะ บิวเข้ามาจากห้องตรงกลางเนอะ ห้องนอนที่1ที่เป็น master bedroom นะ จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะทุกคน และตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่บิวรู้สึกว่าเอ้ยสวยมากๆ แล้วก็ด้วยความที่แบบ เข้ามา มันทำให้เราได้รู้สึกว่ามันพักผ่อนจริงๆอ่ะทุกคน ก็คือถ้าเรานอนห้องนี้นะทุกคน สิ่งที่เราได้เลยนะก็คือแสงแดดอุ่นๆตอนเช้าเนอะปลุกให้เราตื่น แล้วถัดมานะคะ เดี๋ยวบิวจะพามาดูตรงโซนนี้เป็น walk-in closet นะทุกคน ซึ่งตรงๆว่าชอบตรงนี้มากอะ feel แบบ feel เจ้าหญิงมาก feel แบบเทพนิยายมากเลยนะทุกคน แล้วก็มีตู้ต่างๆใดๆที่แบบเก็บของได้แบบ extreme เลยอะเก็บของได้เยอะจริงๆนะคะไม่ว่าก็คือเป็นห้องน้ำนะทุกคนบิวชอบอย่างหนึ่งคือกระจกของเขา เก็บของได้อีกเห็นไหมว่าแบบมันสะดวกสบายง่ายต่อประโยชน์ใช้สอยขนาดไหนนะคะ จะบอกว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือปกติอะตรงโซนแบบนี้ใช่ไหมมันจะไม่มีให้มาเก็บของเพิ่มเนอะตรงนี้เราสามารถวางสบู่หรืออะไรก็ตามเนอะทั้งโชว์ได้ด้วยนะที่แบบว่าแต่งให้มัน match กันหรือว่าใช้ได้จริงอะแล้วตรง sink ตรงนี้เราจะโล่งเวลาเราล้างมืออะไรเงี้ยมันจะไม่เกะกะนะคะ นี่คือโซนอาบน้ำที่เขาแบ่งแบบว่า separate พื้นมาให้แล้วนะคะอันนี้ก็คือจากุชิมันก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าห้องน้ำที่นี่คือเลิศ พร้อมหรือยังกับการไปดูห้องที่2กันนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องที่2เนอะซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในตัวห้องนี้เลยนะ แต่จะอยู่เนี่ยเดินออกไปนะคะแล้วก็ซ้ายมือถึงห้องน้ำเลยนะคะจากที่เดินเข้ามาเนอะห้องนอนห้องนี้จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันก็แค่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งซึ่งเล็กกว่า master bedroom อยู่แล้ว แต่ความรู้สึกบิวตอนนี้ที่มานั่งอยู่อ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเล็กเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเข้ามาสิ่งแรกที่ได้แน่ๆก็คือต่อให้ของเยอะแค่ไหนก็มีที่เก็บอะทุกคน เราอะจะได้ห้องที่สะอาดแล้วก็สะดวกสบายเนอะในการเก็บของต่างๆ แล้วของเป็นระเบียบ นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาตั้งใจแบบ built-in เยอะมากๆ แล้วก็แอบบอกว่าถูกสุดในโครงการตอนนี้นะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำอ่ะโอเค ห้องนอนมันก็ประมาณนี้เนอะโอเค แล้วนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี ห้องอาบน้ำ shower room เนอะ shower room จริงๆอะดูดิหุยมันกว้างมากอะทุกคน คือห้องนี้บอกเลยนะ อาบน้ำห้องนู้นได้สองสามคน ห้องนี้อาบได้อีกสองคนอะเออ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูห้องมาแล้วสวยไหมทุกคน ประมาณนี้ใครที่สนใจก็นั่นแหละ โทรมาติดต่อตามเบอร์นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะทักมาสอบถามรายละเอียดนะคะ แล้วก็วันนี้บิวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย